เปิดงานมหกรรมสินค้าสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรและสินค้าโอท็อปจังหวัดอุบลราชธานี สำรวจราคาเนื้อหมูในอุบลราชธานีราคาพุ่งสูงถึงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท โครงการส่งเสริมให้ความรู้เรื่องแรงงานสัมพันธ์ในสถานประกอบการกิจการขนาดกลางขนาดเล็กและ เอส เอ็ม อี อุบลราชธานี กกต.จังหวัดอุบลรณรงค์ให้คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสว นรข.อุบลตรวจยึดไม้พยูง ยี่สิบสี่ ท่อนต่อเหลี่ยมต่อกลม รวบพ่อค้าขนเสื้อผ้ามือสองซุกไม้พยูง ห้าสิบเอ็ด ท่อนต่อเหลี่ยม ปปช.จัดกิจกรรมโครงการค่ายเยาวชนอุบลสัมพันธ์ป้องกันการทุจริตคอร์รัปชัน มูลนิธิรักไทยจับมือสื่อมวลชนอุบลผลิตสื่อให้ความรู้กับแรงงานข้ามชาติ อีกสักครู่กลับมาติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้งหมดได้ทางข่าวท้องถิ่นทีวีอุบลค่ะ
นี่คือความสุขของคนทั้งบ้าน สัมผัสด้วยตาคุณเองกับ V Cable ที วี อุบล แพ็กเกจรายเดือนเริ่มต้น สามร้อยห้าสิบ บาท เจ็ดสิบหก ช่อง พร้อมสุดยอดช่องรายการยอดนิยมมากมาย Go Package ข้อเสนอสุดคุ้มค่า ครบครันความบันเทิงสำหรับโรงแรม แมนชั่น หอพัก และเริ่มต้นเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จุใจกับพรีเมียร์ลีกกว่า สามร้อยแปดสิบ แมตช์สารพันความรู้ความบันเทิงมากมาย คมจัดชัดจริง ทั้งระบบเคเบิลและจาน เค ยู Band V Cable ที วี อุบล ฟรี ค่าติดตั้ง V Cable ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด หนึ่ง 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 สี่ ฝันได้ให้เราทำ ยี่สิบ ปีของการทำงาน สร้างสรรค์สื่อคุณภาพ สีสันมีเดียเฮาส์
Event. Advertising. Service. Organizer. New Media. Design Media House. One Stop Media Solution.
โฆษณาครบจบที่เรา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นทีวีอุบลประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับดิฉันพิษณีบุญญาการจนรักษ์ค่ะ เปิดงานมหกรรมสินค้าสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรนะคะและสินค้า โอท็อป จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สนามหน้าศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีหลังเก่า อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานีได้จัดงานมหกรรมสินค้าสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรและสินค้าโอท็อปจังหวัดอุบลราชธานีขึ้นโดยมีนายสานิตเสวานีสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานีเป็นแม่งานและมีนายวันชัยสุทธิวรชัยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีเปิดงาน โดยงานนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เพิ่มช่องทางทางการตลาดสินค้าสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรสินค้าโอท็อปให้เป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วไปและเป็นการสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงการผลิตและบริการกลุ่มอาชีพกลุ่มเกษตรกรและกลุ่มอื่นๆในระดับจังหวัดระดับภูมิภาคอย่างเป็นรูปธรรมอีกทั้งสนับสนุนตัวชี้วัดในด้านการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของจังหวัดอุบลราชธานี กำหนดจัดงานมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวม ห้า วัน โดยกิจกรรมในงานประกอบด้วยการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าจากสมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรกลุ่มอาชีพสหกรณ์และสินค้าโอท็อปทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดทั่วประเทศประมาณกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ บูธประกอบด้วยสินค้าจำพวกอาหารเครื่องดื่มเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายศิลปะประดิษฐ์ของที่ระลึกของใช้ของประดับตกแต่งและสมุนไพร กิจกรรมการแสดงบนเวทีได้แก่การแสดงศิลปวัฒนธรรมการแสดงดนตรีพื้นเมืองการประกวดร้องเพลงจากร้านค้าที่มาร่วมงานและการแสดงจากนักเรียนนักศึกษา ช่วงนี้นะคะมีการสำรวจราคาเนื้อหมูในจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะคะพบว่าราคาพุ่งสูงถึงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทกันเลยทีเดียวค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีราคาเนื้อหมูพุ่งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทแม่ค้าเผยยอดขายลดลงทีมข่าวท้องถิ่นทีวีอุบลลงพื้นที่สำรวจราคาเนื้อหมูภายในตลาดสดบ้านดู่เขตเทศบาลนครอุบลราชธานีซึ่งจากการสอบถามร้านพี่หนุ่ยและพี่หน่อยสองสามีภรรยาถึงราคาเนื้อหมูที่สูงขึ้นในช่วงนี้บอกกับทางทีมข่าวว่า การที่ราคาเนื้อหมูปรับเพิ่มขึ้นเป็นผลมาจากราคาหมูหน้าฟาร์มมีการปรับขึ้นราคาเนื่องจากราคาหัวอาหารปรับสูงขึ้นและผลิตไม่ทันตามความต้องการของท้องตลาดซึ่งยอมรับว่าในขณะนี้แนวโน้มราคาหมูสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้หน้าเขียงหมูมีการปรับขึ้นราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทพี่หนุ่ยยอมรับว่าหลังจากปรับราคาเนื้อหมูขึ้นทำให้ลูกค้าประจำบางรายลดยอดในการสั่งซื้อไปกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากไม่ได้มีการขอความร่วมมือตรึงราคาตั้งแต่ต้นทางไว้อาจจะทำให้ราคาขายปลีกหมูพุ่งสูงมากกว่านี้ซึ่งคาดว่าราคาก็จะยังคงมีการทยอยปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องจนถึงเทศกาลสงกรานต์ร้านแผงหมูพี่หนุ่ยเปิดขายทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ตลาดสดบ้านดู่เขตเทศบาลนครอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีขายในราคาปลีกและราคาส่งเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด สอง สอง สวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานีนะคะจัดอบรมโครงการส่งเสริมให้ความรู้เรื่องแรงงานสัมพันธ์ในสถานประกอบการกิจการขนาดกลางขนาดเล็กและ เอส เอ็ม อี ค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องเฟื่องฟ้าโรงแรมรีเจนต์จังหวัดอุบลราชธานี นายสุรพลดิษมานรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ประธานในการเปิดการอบรมโครงการส่งเสริมให้ความรู้เรื่องแรงงานสัมพันธ์ในสถานประกอบการ กิจการขนาดกลาง ขนาดเล็กและ เอส เอ็ม อี กับนายจ้างลูกจ้างจำนวน สี่สิบ คน โดยมีวิทยากรหลายท่านบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อระบบแรงงานสัมพันธ์ที่ดีในสถานประกอบกิจการ ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินการ ด้านแรงงานสัมพันธ์และมนุษยสัมพันธ์ รวมถึงสถานการณ์และทิศทางการดำเนินงาน ด้านแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี บรรยายพิเศษโดยนายสุรพันธ์ดิษมาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานโดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ได้ดำเนินการรณรงค์ส่งเสริม เฝ้าระวังติดตาม การเสริมสร้างความสัมพันธ์ และความร่วมมือที่ดีต่อกันระหว่างนายจ้างลูกจ้าง ให้ความสำคัญในการนำระบบแรงงานสัมพันธ์ ไปใช้ในการแก้ไขปัญหาแรงงานที่เกิดขึ้น เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างปกติสุข มีความรู้ความเข้าใจกฎหมายแรงงานสัมพันธ์ ป้องกันข้อพิพาทแรงงานข้อขัดแย้ง ด้านแรงงานที่อาจจะเกิดขึ้น ทางด้านกกต.จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ระดมนักศึกษาอาสาสมัครทหารประชาชนนะคะ ร่วมกันรณรงค์ให้คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสวในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่กำลังจะถึงนี้ ตั้งเป้ามีคนออกไปเลือกตั้งไม่น้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดอุบลราชธานี นายทรงศักดิ์จันทรุขา ผู้อำนวยการสำนักงานกกต.จังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์เลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา เป็นการเลือกตั้งทั่วไป พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมปล่อยขบวน นักศึกษาคณะครูกศน.จังหวัดอุบลราชธานี อาสาสมัครประชาธิปไตย และทหารกองบิน ยี่สิบเอ็ด เพื่อเดินรณรงค์เชิญชวนประชาชนในเขตเทศบาลนครอุบล ออกมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา วันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้งนี้นายทรงศักดิ์จันทรุขาเผยว่าสำหรับจังหวัดอุบลราชธานี มีผู้สมัครเลือกตั้ง แปด คน ตั้งเป้าให้มีผู้มาใช้สิทธิ์ไม่น้อยกว่าร้อยละ หกสิบ จากจำนวนผู้มีสิทธิ์ทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนคน ใน สองพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ หน่วยเลือกตั้งสำหรับการลงคะแนนล่วงหน้าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม มีผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ล่วงหน้าในเขต หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด คน มาใช้สิทธิ์ หนึ่งพันยี่สิบหก คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสามหก ส่วนนอกเขตเลือกตั้งลงทะเบียน สี่พันเก้าร้อยยี่สิบหก คน มาใช้สิทธิ์ สองร้อยห้าสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ทางด้านนรข.จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ สถานีเรือเขมราชนะคะ ก็ได้บุกเข้าจับกุมสถานที่ใช้ลำเลียงไม้พยุงส่งขายยังนายทุนประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ได้ของกลางจำนวนกว่า ยี่สิบสี่ ท่อนต่อเหลี่ยมต่อกลมนะคะ ส่วนผู้ต้องหานั้นหลบหนีไปได้ ซึ่งมีการขนอย่างน้อยนะคะวันละ สิบ โดยมีค่าจ้างถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ จ้างชาวบ้านถึง หนึ่งร้อย คน คอยลาดตระเวนที่ตำบลพระลาน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ นาวาเอกเฉลยเกษมคุณารักษ์ ผู้บัญชาการนรขเขตอุบลราชธานี สถานีเรือเขมราช และชุดบูรณาการเสริมช่องว่างในพื้นที่ของนรขเขตอุบลราชธานี ได้รับแจ้งจากสายข่าวว่าจะมีการลักลอบขนไม้พยุงที่ริมโขง บริเวณด้านเหนือบ้านปากแซง ตำบลพระลาน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อส่งขายให้กับนายทุนประเทศเพื่อนบ้าน จึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมนำกำลังเข้าตรวจสอบพบกลุ่มผู้กระทำความผิดประมาณ สิบ คน กำลังลำเลียงไม้พยุงลงเรือกีบเพลา ยาวเครื่องยนต์ดีเซลดัดแปลง ทั้งนี้เมื่อผู้กระทำผิดเห็นเจ้าหน้าที่ ต่างพากันวิ่งหลบหนีเข้าป่ากันอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจสอบไม้พยุงจำนวน ยี่สิบสี่ ท่อนต่อเหลี่ยมต่อกลม จึงนำของกลางส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรนาตาล ดำเนินคดีความตามกฎหมายต่อไป นาวาเอกเฉลยเกษมคุณารักษ์ ผู้บัญชาการนรขเขตอุบลราชธานี สถานีเรือเขมราช และชุดบูรณาการเสริมช่องว่างในพื้นที่นรขอุบลราชธานีเปิดเผยว่า การเข้าจับกลุ่มครั้งนี้เป็นไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากเจ้าหน้าที่ต้องปลอมตัวเป็นชาวประมง เข้าไปยังจุดที่ขบวนการขนไม้พยูงใช้เป็นสถานที่ส่งไม้พยูงไปยังประเทศเพื่อนบ้าน จากหมู่บ้านบริเวณนั้นเป็นยามจำนวนเกือบหนึ่งร้อยคนเฝ้าระวังเจ้าหน้าที่คอยลาดตระเวนซึ่งทำกันเป็นขบวนการใหญ่โดยมีค่าจ้าง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อการขนไม้พยุงสิบเที่ยวซึ่งการเข้าจับกุมในครั้งนี้มีการปิดล้อมเจ้าหน้าที่อีกด้วยโดยคนในหมู่บ้านส่วนใหญ่จะเป็นหูเป็นตาให้กับนายทุนเนื่องจากจำนวนค่าจ้างสูงจึงทำให้คนหันมากระทำเพิ่มมากขึ้น ตำรวจสถานีตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตั้งจุดตรวจจุดสกัดขบวนการลักลอบไม้พยูงจับกลุ่มผู้ต้องหาได้หนึ่งคนใช้รถขนเสื้อผ้ามือสองจับกลุ่มได้เป็นไม้พยูงห้าสิบเอ็ดท่อนต่อเหลี่ยมค่ะ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีพลตำรวจโทธิติพัฒน์ อุ่นเวชวานิชรองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอุบลราชธานีแถลงผลการจับกุมนายธงชัยรอดชื่นอายุ ห้าสิบสี่ ปีพร้อมของกลางไม้พยูง ห้าสิบสี่ ท่อนต่อเหลี่ยมกระบะหนึ่งคันหลังจากได้รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีการลักลอบขนไม้พยูงผ่านเข้ามายังเขตอำเภอเมืองอุบลราชธานีจึงได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ตั้งจุดตรวจจุดสกัดที่บริเวณหจก.เจริญเครนตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีต่อมาเมื่อเวลา สามนาฬิกายี่สิบนาทีวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบรถกระบะยี่ห้อมาสด้าสีแดงท่าทางมีพิรุธจอดอยู่บริเวณจุดตรวจเพียงคนเดียวเจ้าหน้าที่จึงได้เข้าจับกุมตัวไว้ได้จากการตรวจสอบพบไม้พยุงของกลางดังกล่าวซุกซ่อนอยู่ท้ายกระบะโดยใช้กระสอบเสื้อผ้ามือสองวางทับไว้ จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่ารับไม้พยุงจากอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีแล้วนำไปส่งให้นายทุนที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีโดยได้ค่าจ้างจำนวน หกพัน บาทจึงได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมด้วยของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีเพื่อดำเนินความตามกฎหมายต่อไป สำนักงานป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาตินะคะจัดกิจกรรมโครงการค่ายเยาวชนอุบลสัมพันธ์ป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันนะคะเพื่อให้เยาวชนตระหนักถึงปัญหาการคอร์รัปชันที่ยังเป็นปัญหาเป็นภัยร้ายแรงอยู่ใกล้ตัวที่ยังไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้จนถึงปัจจุบันค่ะ ที่โรงแรม วี เพลส มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นายปานเทพ ก้านรงราน ประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ได้ให้เกียรติเปิดโครงการค่ายเยาวชนอุบลสัมพันธ์ ป้องกันการทุจริตคอร์รัปชัน โดยมีตัวแทนเยาวชนจากโรงเรียนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าร่วมโครงการกว่า เก้า โรงเรียน เพื่อให้เยาวชนไทยได้รับทราบและรู้ถึงปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งเป็นปัญหาในประเทศไทยอยู่ในขณะนี้ ทั้งนี้เยาวชนควรตระหนักถึงปัญหาคอร์รัปชันที่เป็นปัญหาภัยร้ายแรงอยู่ใกล้ตัวที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้และเยาวชนทุกคนควรมีระเบียบวินัยมีศีลธรรมจริยธรรมรู้จักแยกแยะความชั่วดีออกจากกันพร้อมสร้างภูมิคุ้มกันด้านจิตใจให้แก่ตนเองและปลูกจิตสำนึกค่านิยมคุณลักษณะนิสัยในการเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน อย่างไรก็ตามจะเห็นได้ว่าจากข้อมูลการสำรวจขององค์กรระหว่างประเทศได้จัดอันดับของประเทศไทยด้านความโปร่งใสการทุจริตคอร์รัปชันประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อยู่ในอันดับ หนึ่งร้อยสอง จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศซึ่งถือว่าอันดับได้ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งนับวันยังทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆซึ่งมีผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรง ฉะนั้นเยาวชนทุกคนซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศในอนาคตจะต้องมีทัศนคติเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันที่ถูกต้องมีความคิดสร้างสรรค์และเกิดจิตอาสาอยากเข้ามาทำงานเพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าส่วนรวมและพร้อมรับมือกับกระแสบริโภคนิยมที่รุนแรงอยู่ในขณะนี้ ขณะที่ประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติย้ำแก่เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการว่าเยาวชนทุกคนควรรู้ปัญหาการคอร์รัปชันที่เป็นปัญหาร้ายแรงและใกล้ตัวที่มีอยู่ทั่วประเทศในปัจจุบันและการปราบปรามควรปราบปรามที่ต้นเหตุด้วยการสร้างคุณธรรมจริยธรรมปลูกจิตสำนึกทัศนคติค่านิยมที่ถูกต้องให้แก่เยาวชนซึ่งเป็นผ้าขาวที่จะได้การเติบโตเป็นกำลังของประเทศชาติในอนาคตต่อไป มูลนิธิรักไทยนะคะจับมือสื่อมวลชนอุบลราชธานีผลิตสื่อให้ความรู้กับแรงงานข้ามชาตินะคะเพื่อหาแนวทางสื่อสารที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายดึงภาคีวิทยุในจังหวัดวางกลยุทธ์ประชาสัมพันธ์ป้องกันให้ถูกต้องค่ะ จากสถานการณ์แรงงานข้ามชาติที่เข้ามาทำงานอยู่ในประเทศไทยในปัจจุบันนี้มีไม่ต่ำกว่า สอง ล้านคนและข้อมูลจากเครือข่ายผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ประเมินว่าอัตราติดเชื้อ เอช ไอ วี ในกลุ่มนี้ประมาณร้อยละสอง นั่นหมายความว่าแรงงานข้ามชาติติดเชื้อ เอช ไอ วี มีจำนวนถึง สี่หมื่น คนที่อยู่ในประเทศไทย จากจำนวนตัวเลขดังกล่าวหากไม่มีความรู้ความเข้าใจในการป้องกันและส่งผลการแพร่กระจายเชื้อขยายวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆ โดยโครงการจะมีกลุ่มเป้าหมายกับกลุ่มแรงงานข้ามชาติสามสัญชาติได้แก่กัมพูชาพม่าลาวในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีจึงต้องดำเนินกิจกรรมโครงการเพื่อให้กลุ่มแรงงานข้ามชาติในพื้นที่เกิดความรู้ความเข้าใจการป้องกันและมีช่องทางการเข้าถึงข้อมูลที่มากขึ้น รวมถึงการเข้าถึงระบบบริการด้านสุขภาพของแรงงานข้ามชาติจึงได้จัดโครงการจุดประชุมเพื่อพัฒนาสื่อข้อความเพื่อการสื่อสารกับสาธารณะและการออกอากาศทางวิทยุขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่โรงแรมกิตตงวิว จังหวัดอุบลราชธานี นายชลทิศจันสิงห์ นายกสมาคมสื่อมวลชนอุบลราชธานีกล่าวว่า ทางสมาคมได้ร่วมมือกับทางมูลนิธิไทย จัดกิจกรรมลักษณะเช่นนี้มาโดยตลอด ส่วนหนึ่งก็เพื่อเป็นการส่งเสริมข้อมูลให้กับสื่อมวลชนทุกกลุ่ม เพื่อนำเนื้อหาความรู้ต่างๆ ไปขยายผลเพื่อประชาสัมพันธ์ไปยังกลุ่มเป้าหมาย ให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ต้องยอมรับว่ากลุ่มแรงงานข้ามชาติที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยส่วนมาก เป็นงานที่คนไทยไม่อยากทำ หรือทำก็ยังไม่เพียงพอเช่น งานก่อสร้าง งานประมง และงานอื่นๆ สิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงคือ โรคติดต่อต่างๆ หากเขาไม่มีความรู้ความเข้าใจในการป้องกันตัว ก็จะเป็นอันตรายต่อประชากรในประเทศเรา แต่หากในทางตรงกันข้าม หากเขามีความรู้ในการป้องกัน ทุกคนก็จะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ค่ะก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะคะถึงงานมหกรรมบ้านธนาคารอุบลราชธานีนะคะที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะคะที่ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีชั้นหนึ่งณบริเวณลานอควาเรียมนะคะก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมที่สนใจเข้าร่วมงานดังกล่าวด้วยค่ะ ค่ะและก่อนจากกันวันนี้นะคะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของจังหวัดอุบลราชธานีของเราได้ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ที่นี่อุบล ดอท คอม ค่ะและก่อนจากกันวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปชมข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำหรับวันนี้ดิฉันพิษณีบุญญาการจนรัตน์และทีมข่าวท้องถิ่นทีวีอุบลขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ พยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาแปดนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบห้านาที
หนูเปลี่ยนเป็น V Cable แล้วค่ะ
ผมเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
เปลี่ยนเป็น วีเคเบิลครับ
เปลี่ยนเป็น V Cable ค่ะ
พวกเราเปลี่ยนเป็น วีเคเบิลแล้วครับ
วันนี้ชาวอุบลเปลี่ยนเป็นเคเบิลที่ได้รับการตอบรับเร็วและแรงที่สุดคุ้มกว่า ด้วยช่องสัญญาณคุณภาพกว่า เก้าสิบสาม ช่อง พร้อมลาลิก้าสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และลีกชั้นนำมากมาย เพียง สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น ค่าติดตั้งฟรี V Cable สมัครวันนี้ที่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด หนึ่ง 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 ห้า และ ศูนย์ สี่ ห้า สาม สอง หนึ่ง ห้า หก เจ็ด
จากทีมงาน เก้าสิบห้า สบายสเตชันรู้ทุกเรื่องเมืองอุบล ฟังข่าวเอาฮา สบายแชร์สบายทอล์กโดยดีเจพี่เกียงเกรียงศักดิ์นาเวียง และดีเจก้อยจากกมลวันแสงวง ทุกวันบ่ายสามครึ่งทางวีเคเบิลทีวีอุบล
ส่งท้ายกันแล้วนะฮะกับสบายสปอร์ตของเรา
ติดตามข่าวสารแวดวงกีฬาทั้งไทยและเทศกับรายการสบายสปอร์ตทุกวันบ่ายสองโมงทางวีเคเบิลทีวีอุบล ผลิตรายการโดยทีมงาน เก้าสิบห้า สบายสเตชันสถานีนี้แสนสบาย